สวัสดีค่ะ พบกับน้องรถขายรถจากรถบ้านคุณวิทยานะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีรถสวยๆเข้ามาให้ชมอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัว Isuzu D-Max นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่อง สองพันห้า นะคะ วี จี เอส Turbo นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้สวยๆนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวออกป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไปชมกันว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ โดยรวมนะคะ รอบคันสีสวยค่ะ เรายังไม่ได้มีเก็บสีอะไรใด ๆนะคะ อาจมีรอยขนแมวบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือสวยค่ะ มีรอยบ้างนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เขาขัดค่ะ รถเข้ามาเดิมๆยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ คันนี้สวยค่ะ สวยๆกริบกริบค่ะ ยางเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ถ้าไม่ซีเรียสมาก็ขับไปอีกปี สอง ปีได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ดอกยางเต็มๆค่ะ สีสวยด้านสีเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนนะคะ โดยรวมหน้าเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือว่าโครงด้านหน้านะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆ ข้างฝากระโปรงนะคะ ยังไม่มีรอยแงะแกะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่เคยถอดทำสีนะคะ เดิมๆแท้ๆเลยค่ะ ฝั่งข้างขวาก็เดิมแท้นะคะ สวยๆมากๆเลยค่ะ คันหน้านะคะ สวยกริบนะคะ แก้มซ้ายขวาเดิมมากเลยนะคะ ไฟก็ยังเป็นตัวเดิมเลยนะคะ ข้างซ้ายขวามี แอล อาร์ ครบค่ะ ตามรูกลมกริบค่ะ มีเม็ดองเม็ดอาร์ครบ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเครื่องเสียงเครื่องเงียบนะคะ เดินเรียบค่ะ เครื่อง สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะคะ คันนี้ อัตราเร่งดีมากๆค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สวยๆ กริบๆค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ โครงสร้างด้านหน้าซ้ายขวาสวยกริบค่ะ ไม่เคยมีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเราการันตี ถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะคะ ลูกค้าไปเช็คมาว่าเออคันนี้ไปชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะคะ ทางเราการันตีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมดอกเบี้ยค่ะ สวยจริงๆค่ะคันนี้ ดูโครงสร้างหน้ารถแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างขอบประตูกันนะคะว่าสวยเดิมแค่ไหน แน่นมากๆเลยนะคะ โครงสร้างขอบประตูสวยกริบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ อาจมีฝุ่นนิดหน่อย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สวยๆกริบๆตามหัวน็อตนะคะ ยังเดิมๆไม่เคยถอดอะไรใดๆเลยนะคะ สวยกริบนะคะ ขอบประตูฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ประตูหลังฝั่งผู้โดยสารนะคะแน่นนะ
แน่นมาก
สวยกริบมากเลยนะคะ ตามขอบประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ สวยกริบทุกอนูค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าได้คันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่ๆค่ะ รถอาจมีฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆเอี่ยมๆเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารกันอีกนะคะ มาดูโครงสร้างฝั่งผู้โดยสารกันนะคะ เก็บไม่ได้อะแน่นมาก
แน่นมากเลย ก็อยากแกะเยอะพอแล้ว เดี๋ยวมันจะรถจะแบบว่า
สวยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ ไม่เคยมีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเราการันตีค่ะ สวยกริบแน่ๆ เลือกรถเหมือนเลือกมาใช้เองค่ะ อยากให้ลูกค้าได้รถสวยจริงๆ ตามหัวน็อตตามขอบประตูนะคะ สวยกริบค่ะ ขอบประตูเดิม กริบ หัวนงหัวน็อตยังอยู่ครบ ยาวมาเลยจ้า ฝั่งนี้ค่ะ อยู่ครบค่ะ กริบกริบไม่เคยมีทำสีอะไรใดๆทั้งสิ้น จะดึงขอบประตูฝั่งผู้โดยสารให้ เออ สวยกริบค่ะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบคมชัดทุกอนูนะคะ สวยจริงๆ คันนี้ถ้าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน เลือกรถเหมือนเลือกมาใช้เองค่ะส่วนภายในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยใหม่ๆกริบกริบเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้า เอ้า ไม่ใช่เบาะไฟฟ้า เป็นแมนนวลค่ะ เป็นแมนนวลบ่แม่นไฟฟ้า แต่เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆกริบกริบค่ะ เกียร์ออโต้สามารถเอ่อผู้หญิงหรือผู้ชายขับได้ง่ายๆสบายๆสาวๆออฟฟิศนะคะ อยากขับกระบะนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย ไมล์น้อยค่ะ ไมล์เพียงแค่แสนสี่เอง ใช้มาน้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ภายในถือว่าลูกค้าดูแลมากดูแลดีมากๆเลยค่ะ สวยๆกริบๆมากไม่ว่าจะเป็นส่วนเอ่อส่วนด้านหน้าหรือว่าส่วนด้านผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกได้เลยว่าเบาะสวยกริบจริงๆ เจ้าของเก่าคือดูแลเหมือนไข่ในหินเลยจ้าถ้าสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้า นะคะ วี จี เอส Turbo รถปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถบ้านออกห้างเลยนะคะ รถบ้านป้ายแดงเลย สวยๆ กริบๆ ค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ เราเปิดราคาไม่แพงนะคะ คันนี้เปิดแค่ ห้ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะ ตัวเลขกลมๆประมาณ หนึ่งหมื่น เนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถคันนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ หรือว่าอยากจะแวะมาลองขับรถคันนี้นะคะ ได้ที่รถบ้านคุณวิทยา ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะคะ เยื้องๆกับ โรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครค่ะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะ ว่าอาชีพนี้ได้ไหมอะไรยังไงรายละเอียดต่างๆนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ พนักงานประจำหรือว่ารับข้าราชการต่างๆนะคะ เรารับทุกอาชีพเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้หมด เงินสดได้หมดค่ะ รับทุกอาชีพจ้า ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ ที่มี Carryboy ด้านหลังนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วแล้วก็ราคาเป็นกันเองแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เก้าสิบ วันนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ สามสิบ วันนะคะ ขัดสีรอบคันให้นะคะ อบโอโซนฆ่าเชื้อให้ก่อนปล่อยนะคะ สวยๆ กริบๆกันไปเลยค่ะในวันปล่อยนะคะ ถ้าอยากดูรถนะคะ ก็แนะนำเรียนเชิญที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปดูแลลูกค้าต่อนะคะ คิดถึงรถบ้านอย่าลืมคิดถึงรถบ้านคุณวิทยานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.